แผ่นดินไหวตึกถล่มทำให้เราได้ยินชื่อของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงกันมากขึ้นมาทำความรู้จักพวกเขากันดีกว่าสตงตามรัฐธรรมนูญ หกสิบ กำหนดให้พวกเขาเป็นหนึ่งในองค์กรที่ชื่อว่า องค์กรอิสระทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้จ่ายเงินงบประมาณของรัฐให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวินัยการเงินการคลังสตงจะต่างกับปปช ปปชนั้นจะตรวจสอบการทุจริตหรือจับโกงส่วนสตงนั้นตรวจสอบว่าใช้เงินได้ถูกต้องหรือไม่ถ้าดูจากชื่อภาษาอังกฤษของพวกเขาอาจจะเข้าใจมากขึ้นเขาใช้ชื่อว่า State Audit Audit ก็คือผู้สอบบัญชีที่ทุกหน่วยงานหรือทุกบริษัทจะต้องมีทำงานด้านบัญชีอยู่นั่นแหละรัฐธรรมนูญมาตรา สองสามแปดถึงสองสี่ห้า กำหนดให้ผู้บริหารของสตงมีชื่อว่าคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือคตงมีจำนวนเจ็ดคนให้พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งขึ้นจากคำแนะนำของวุฒิสภาเป็นผู้บริหารระดับสูงทำงานในระดับนโยบายนอกจากนี้สตงยังมีผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเป็นผู้บริหารในระดับปฏิบัติที่จะคอยกำกับทำให้การตรวจเงินแผ่นดินเกิดขึ้นจริงรัฐธรรมนูญกำหนดให้พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งขึ้นตามคำแนะนำของวุฒิสภาอีกเช่นเดียวกันในทางปฏิบัติแล้วพระมหากษัตริย์ไม่ได้ทรงมาเป็นผู้เลือกเองนะครับแต่มีกระบวนการสรรหาโดยคณะกรรมการและด่านสุดท้ายให้สวเป็นผู้ลงมติว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกระบวนการสรรหาจะมีคณะกรรมการชุดเดียวกันที่ประกอบด้วยตัวแทนฝ่ายการเมืองสองคนคือประธานสภาผู้แทนราษฎรกับผู้นำฝ่ายค้านตัวแทนศาลสองคนคือประธานศาลฎีกาและประธานศาลปกครองสูงสุดและตัวแทนองค์กรที่ได้ชื่อว่าอิสระอื่นๆจะส่งคนเข้ามาร่วมกันเลือกเช่นกกตปปชศาลรัฐธรรมนูญผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งโดยกระบวนการจะมีการประกาศรับสมัครต่อสาธารณะและเอารายชื่อผู้สมัครทั้งหมดมาให้คณะกรรมการพิจารณาเมื่อได้ลิสต์สุดท้ายแล้วก็จะส่งให้สวลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเป็นรายคนต่อไปคตงหกจากเจ็ดคนชุดก่อนหน้านี้มาจากการคัดเลือกและการลงมติเห็นชอบมาโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติตั้งแต่ยุคสมัยที่คสช.แต่งตั้งขึ้นมาก่อนที่จะมีสวเสียอีกหลังจากนั้นมีสวชุดพิเศษสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากคสช.อีกเหมือนกันก็เห็นชอบกรรมการอีกหนึ่งคนเข้ามาดำรงตำแหน่งจนครบเจ็ดคนส่วนผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินคนปัจจุบันคุณมนเทียนเจริญผลมาจากการเห็นชอบของสวชุดพิเศษจากการแต่งตั้งของคสช.อีกซึ่งเห็นชอบไว้ก่อนหมดวาระนิดเดียวตั้งแต่วันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่คือกระบวนการคัดเลือกคนมาดำรงตำแหน่งในองค์กรที่ชื่อว่าอิสระทั้งหลายเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่ดูแล้วก็ไม่ได้อิสระจริงไม่ได้ปราศจากอำนาจการครอบงำทางการเมืองจริงเพราะว่าต้องผ่านสวและสวก็มีที่มาจากอำนาจทางการเมืองฝ่ายหนึ่งและเป็นเช่นเดียวกันทั้งกกตทั้งปปชทั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งผู้ตรวจเงินแผ่นดินและสตงซึ่งองค์กรเหล่านี้ก็จะวนเลือกกันเองอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ตรวจสอบกันเองอยู่แบบนี้คตงหกคนหมดวาระตั้งแต่กลางปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกระบวนการเปิดรับสมัครการสรรหา ซึ่งก็ได้คนที่มาจากองค์กรอิสระต่างๆ วนเวียนกันอยู่เป็นรายชื่อลิสต์สุดท้าย ส่งให้สวแล้ว ปรากฏว่าสวพิจารณาเลือกแค่ สี่ จาก หก คน และไม่ผ่านอีก สอง คน ทำให้ก็ยังต้องเปิดรับสมัคร และมีกระบวนการสรรหาเกิดขึ้นใหม่ ระหว่างมีเหตุการณ์แผ่นดินไหว และตึกถล่ม สตงจึงยังไม่ได้มีผู้บริหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่เต็มตามความรับผิดชอบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีที่มีการเลือกคนเข้าสู่ตำแหน่งขององค์กรที่ชื่อว่าอิสระจำนวนมาก ทั้งสตงอีก สอง ตำแหน่ง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอีก สอง ตำแหน่ง กกตอีก ห้า ตำแหน่ง ผู้ตรวจการแผ่นดินอีก หนึ่ง ตำแหน่ง ฝากประชาชนทุกคนติดตามกระบวนการเลือกสรรคนเหล่านี้ด้วยนะครับ